อาถรรพ์เล่าเรื่องผี ผมน่ะกลัวเรื่องสั้นชุดนี้มาก เพราะในการเขียนไปคราวที่แล้วมีเวลาไม่กี่วันในช่วงวันฮาโลวีนที่ผ่านมา มันเกิดอาการป่วยหนักจนเกือบตาย จนต้องวางมือจากการเขียนทันที ผมได้ฟังคลิปท้ายๆก่อนเสียงของพี่ปู นักเล่าเรื่องผีตัวท็อปของรายการโกด แกบอกแกลืมจุดธูปบอกลืมใส่บาตรแกบอกป้าแมวที่เชียงก็เป็น ผมเลยรีบจุดธูปบอกใส่บาตรแต่ตอนเช้าแปลกมาก อาการป่วยหนักผมหายดีขึ้นในวันนั้นอย่างปาฏิหาริย์จนมีข่าวนักล่าผียูทูบเบอร์ เอ๋ เจออาถรรพ์ผีเปรตโรงเรียนร้าง รถคว่ำตาย หรือมันจะจริง อาถรรพ์จากการเล่าเรื่องผีมันมีจริง ผมกังวลใจจริงๆครับที่จะเล่าถึงมัน เรื่องที่หนึ่ง เจ้ากรรมนายเวรที่รัก จากความทรงจำของเอกเพื่อนรักของผม ความรักที่แสนหวานพันจากไป ใจคิดถึงหวังหาคิดคำนึง จิตถูกตึงจนวันตาย แก้ว สาวรุ่นน้องจอมแก่นที่แสนน่ารักในความทรงจำของเอก นักศึกษาหนุ่มผู้โชคดีที่เพื่อนๆต่างแอบมองด้วยความอิจฉา ที่มันมีนางฟ้าโฉมงามสะพรั่ง คอยตามตื้อ คอยติดตามทุกอย่างก้าวเดิน แต่เอกก็ยังวางท่าปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำไมไม่เป็นกู ไอ้เอกเอ้ย จะกอดฟัดให้ เพื่อนคนหนึ่งเอ่ยรำพึง ไอ้เน่ง ไอ้คนลามก ในหัวแก วันๆคิดอะไรได้มั่งเนี่ย หา เพื่อนสาวคนหนึ่งในกลุ่มบ่นพึมพำให้มัน1 บวก 1ได้2ไง ดูมันตอบ พี่เอก รอแก้วด้วย เสียงวิ่งตุ๊บตุ๊บตามหลังเอกมา พี่เอก วันนี้จะพาแก้วไปไหนนะ ที่สัญญารับปากไว้น่ะ พูดพลางทำหน้าตาน่ารักใส่ พี่สัญญาไว้ อะไรนะ คิดก่อน เอกทำคิดแบบลีลาวางมาด วันลอยกระทงนะ ปล่อยให้แฟนไปคนเดียว ใครมาจีบไม่รู้ด้วยนะ แก้วพูดลอยๆ ก็ได้ พาไปลอยกระทงกัน เอกรีบตอบแบบทันควัน นึกว่าจะแน่นะเอก ลอยกระทงคืนนั้น ไอ้เอกมันได้ควงนางฟ้าไปเที่ยวทั้งคืน แก้วอธิษฐานขอพระแม่คงคาขอให้พี่เอกรักแก้วคนเดียวตลอดไปค่ะพี่เอก ผ่านคืนนั้นมาเอกมันก็เปลี่ยนไปติดกับดักความรักโลกของมันเป็นสีชมพูมันรักแฟนคนนี้มาก จับมือกันเดินกินข้าวด้วยกันหยอกล้อกันหนุงกันหนิงแก้วเป็นคนสวยขี้เล่นเอาใจเก่งสเปคเทพเลยน้องคนนี้เอกหลงรักแก้วหัวปักหัวปั๊มเลยก็ว่าได้ หลายเดือนผ่านไปแล้วในวันหนึ่ง รถเก๋งแต่งซิ่งของไอ้แมนเลี้ยวเข้าจอดในที่จอดของมหาวิทยาลัย แมนเพย์บอยเสือผู้หญิงตัวแสบมันควงหญิงไม่ซ้ำหน้าล่าแต้มไปวันๆส่วนใหญ่จะได้แต่ประเภทสาวพิตตี้ขี้เมาเอาใจแตกชอบเที่ยวกลางคืนแต่วันนี้สาวที่มันควงมาคือแก้ว เอกปรีเข้าไปหา แก้วเกิดอะไรขึ้นมากับมันได้ไง ทำไมล่ะพี่เอกพี่แมนเขามาส่งแก้วไม่ได้หรือไงแก้วตอบหน้าตาเฉยสายตาที่เย็นชาของแก้วทำเอกยืนมองด้วยความใจหาย เอกยังไม่ทันได้อ้าปากจะถามอะไรต่อแก้วก็พูดสวนออกมา พี่แมนเขาพาแก้วเที่ยวทั้งคืนเราสนุกกันมากเลยพี่แมนน่ารักมากแก้วชอบแก้วชอบพี่แมนมาก เธอตอบพร้อมคว้ามือแมนมาจับกุมไว้อย่างสนิทสนม แล้วเรื่องของเราเอกถามเสียงสั่นเครือ มันจบไปแล้วพี่แก้วรักพี่แมนแล้วแก้วตอบแมนยิ้มเยาะ ทั้งคืนมึงยังไม่เข้าใจอีกเหรอเอกกูไม่ได้นอนเลยน้องมันอ้อนกูทั้งคืนเลย <laughs> ไอ้แมนมึง ก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายเพื่อนๆรีบวิ่งเข้าไปห้ามเอกไว้ไอ้แมนควงแก้วเดินจากไป เพื่อนๆต่างเข้าไปปลอบใจเอกที่นั่งทรุดลงไปกองกับพื้นเอกไม่เคยมาเรียนอีกเลยนับจากวันนั้น เอกมันเป็นยังไงบ้างไม่รู้พวกเราไปดูมันบ้างดีกว่าตายเปล่าไม่รู้ ทุกคนตกลงจะไปหาเอกที่หอพักแห่งหนึ่ง สภาพที่เจอเอกยังไม่ตายแต่มันเมาอย่างหมาหมดสภาพกองเป็นผ้าขี้ริ้วสลบอยู่บนพื้นห้องเพื่อนๆช่วยกันเช็ดตัวให้เอก พอฟื้นขึ้นมาก็มานั่งชันเขาก้มหน้าคอตก กูลืมแก้วไม่ได้เลยว่ะเอกสะอื้นพึมพำทุกคนสงสารจับใจ เออนาเอกความรักมันแค่เศษส่วนเสี้ยวของชีวิตคนเรามีอะไรที่จะต้องพบเจอต้องทำอีกตั้งเยอะในชีวิตนี้เพื่อน เน่งเอ่ยปลอบใจเพื่อน โหเพิ่งเห็นมันพูดได้เหมือนคนได้วันนี้เน่งเราเพื่อนสาวเอ่ยปากชม ไปเอกไปเที่ยวผับกันกูพาไปหาสาวจัดให้จำๆเลยคืนนี้เน่งชวน นานไม่น่าชมมันเลยเร็วเร็วไม่เสื่อมคลายเลยนะแก เพื่อนสาวสายหน้าระอาใจ ผ่านไป3 เดือนข่าวของแก้วก็มาเข้าหูเอกแก้วตั้งท้องจนต้องออกจากการเรียน ตบร่างไอ้แมนร่วงไปกองกับพื้นอาคารเรียน ไอ้เอกมึงฟังกูก่อนไม่ใช่อย่างที่มึงคิด เพื่อนๆกระโดดเข้าคว้าตัวเอกห้ามปรามกันพลวันไอ้แมนในสภาพโทรมผิดตาปล่อยโฮร้องไห้ออกมาแบบไม่อายสายตาใคร มึงเอานี่ไปดูดูซะไปหาที่นี่มึงไปกันเลยหนังนั่นมันไม่ใช่คนมันเป็นผีกูไม่เอาแล้ว ไอ้แมนยื่นโยนกระดาษแผ่นหนึ่งมาให้แล้วลุกขึ้นวิ่งหนีออกไปอย่างสติแตกพวกเราหยิบขึ้นมาดูมันคือข้อความที่อยู่นำไปสถานที่แห่งหนึ่งในจังหวัดใกล้ๆไม่ไกลจากกรุงเทพ เรามายืนออกกันหน้าบ้านไม้โบราณหลังหนึ่งเรือนคุณหลวง มีชายแก่คนหนึ่งโผล่หน้าออกมาจ้องมอง พวกเองมากันทำไมมีธุระอะไร ลุงแกหรี่ตามองกวาดสายตาไปอยู่ที่เอก คุณนั่นเองคุณกลับมาหาคุณหนูท่านใช่ไหมตามผมมาสิครับ ส่วนพวกเองจะมาหรือไม่มาก็แล้วแต่นะ นั่นสองมาตรฐานเลยตานี่ แกพาเดินไปดูรูปบานหนึ่งจากที่แขวนไว้มากมายบนฝาผนังห้องโถงใหญ่ นี่ไงคุณหนูแก้วใจกับสามีรักของท่าน พวกเรายืนมองรูปเอกกับแก้วยืนนั่งคู่กันแต่งตัวชุดไทยโบราณประยุกต์นี่มันไม่ต่ำกว่า200 ปีแน่จากการคาดคะเน ไม่ถึงหรอกแค่ชั่วอายุคนเองแกตอบออกมา แค่คิดในใจตอบมาได้ยังไงวะ ชักน่ากลัวและตาแก่เนี่ยพวกเพื่อนๆกระซิบกันเอกยืนน้ำตาคลอ มาผมจะพาคุณไปหาคุณหนูท่าน ศาลไม้หลังใหญ่ข้างหลังบ้านติดริมแม่น้ำ บอกท่านสิว่าคุณกลับมาหาท่านแล้วแกยื่นธูปหนึ่งดอกมาให้ คุณหนูแก้วใจท่านเสียใจมากที่ถูกคุณผู้ชายทิ้งไปหาผู้หญิงคนใหม่ ท่านตัดสินใจมากระโดดน้ำเสียชีวิตตรงนี้ ท่านเจ้าคุณท่านก็เลยมาสร้างศาลไว้ให้ลูกสาวคนเดียวของท่านด้วยความอาลัยรัก ลุงแกเอ่ยเล่าเรื่องเก่าที่แกเห็นแกรู้มาเมื่อครั้งนั้น เอกนั่งลงพนมธูปไว้ในมือร่ำไห้ แก้วชาติที่แล้วพี่ทำร้ายเธอไว้อย่างไม่น่าให้อภัยชาตินี้เธอจึงตามมาให้เราได้พบได้เจอกันได้รักกันอีกครั้ง ถึงมันจะไปได้ไม่ถึงที่ใจหวังเพราะกรรมนำพาแต่คำอธิษฐานสัญญาที่พี่ให้รักเธอเพียงคนเดียวตลอดไปพี่ขอให้มันติดไปกับตัวพี่ทุกชาติทุกภพเถิดนะแก้วที่รัก เอกก้มหน้ากับชะตากรรมที่เขาเคยสร้างเอาไว้เขาพร้อมที่จะเผชิญมันแล้ว เรื่องของแก้วมันหายสาบสูญไปกับตัวของเธอกับเอกสารของเธอที่วิทยาลัยมันเหมือนเธอไม่เคยมีตัวตน ส่วนเอกได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับแก้วว่าจะไม่รักใครนอกจากเธอคนเดียวอีกแล้ว พระภิกษุเอกออกเดินธุดงค์ไปในดินแดนที่แสนไกลและไม่มีใครได้พบเจอท่านอีกเลย เรื่องที่สองตัวอะไรในน้ำ อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมในสมัยนั้นยังห่างไกลความเจริญ ในวัยเด็กพ่อพาครอบครัวย้ายไปอยู่ที่นั่นผมเข้าเรียนป.1 ส่วนพี่สาวคนงามเรียนมศ.1 ที่นั่น ผมไม่ชอบหรอกมันนอกมากโดยเฉพาะตอนต้องไปอาบน้ำที่แม่น้ำใหญ่ แม่น้ำท่าจีนที่ชาวบ้านเรียก วันไหนที่ไม่ได้อาบน้ำที่แม่ไปหาบมาใส่ตุ่มไว้จะต้องไปอาบที่ท่าน้ำกันโดยเฉพาะพี่เล็กชอบมาก มานี่เลยไอ้ตัวสกปรกไม่อาบน้ำกี่วันแล้วนี่ เรียกอย่างกับหมาเลยพี่เล็ก ใช่สิเพื่อนๆสาวๆ 4-5 คนมาเที่ยวจะไปเล่นน้ำกันว่ายน้ำกันเป็นหมด เราตัวเดียวเอ้ยคนเดียวว่ายน้ำไม่เป็นจะลากไปด้วยทำไมนะ เดินกันไปจากบ้านไปท่าน้ำไม่ไกล10 นาทีได้ บรรยากาศเย็นๆแดดอ่อนๆสาวๆพากันใส่ผ้าถุงกระโจมอกลงเล่นน้ำกันส่งเสียงกรี๊ดกราดเป็นเป้าสายตาบรรดาหนุ่มๆ แต่ผมไม่ชอบหรอกตอนนั้นมีแต่สาวแก่ๆหยี นั่งห่างๆไม่เข้าใกล้หรอกแม่น้ำมันน่ากลัวดูกว้างใหญ่ดำทะมึนมีคลื่นจากเรือยนต์ที่แล่นผ่านชนตลิ่งเป็นระลอกพางก็คิดถึงเรื่องเล่าที่เพื่อนๆโจษจันกันที่โรงเรียน จระเข้เจ้าแม่วังน้ำวนจะโผล่ไหมเห็นเฉพาะคนที่มีบุญเท่านั้นเลิกทำบุญแล้วผม พญานาคในคืนเดือนเพ็ญโผล่มาส่งเสียงหอนเขาเรียกกันอย่างนั้นจริงๆแล้ววางไข่บนริมตลิ่งอันนี้มันดูละครนางอุทัยเทวีมาแน่ แล้วพีคสุดสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ที่แหวกว่ายอยู่ใต้น้ำอันดำมืด เฮ้ยหนังทีวีอุลตร้าแมนเลยตัวนี้ แล้วเรื่องผีล่ะมีชัวร์ นางพรายน้ำโผล่หน้ามาเหนือน้ำผมยาวปิดหน้าแฮ่นั่นเพื่อนพี่เล็กทำเสมือนเลยโผล่มาดำผุดดำว่ายเล่นตีโป่งกันตกใจหมดเลยเรา ใกล้มืดแล้วไปอาบน้ำสักหน่อยเราเดี๋ยวมาบ่นว่าไร้อนามัยอีกเดินไปเอาตีนจุ่มๆอาบเสร็จแล้วนะว้าน้ำเย็นจัง ไอ้เน่งไอ้หมาสกปรกเสียงพี่เล็กตะโกนสวนมา ไปเร็วพวกเราไปจับมันแก้ผ้ามาอาบน้ำดีกว่า บ้าไปแล้วพวกนี้แก๊งผีเสื้อสมุทร พูดเสร็จก็พากันว่ายน้ำขึ้นมาจากน้ำพวกพี่เล็กเหลืออีกคนที่ลอยคอหัวเราะชอบใจอยู่เหนือน้ำ ทันใดนั้น ตัวอะไร เจ๊คนที่ลอยคออยู่แหกปากร้องลั่นทุกคนพากันหันไปมองทันทีแกแทบจะกระโดดขึ้นมาจากน้ำได้รวดพลาดขึ้นมาเลยอาการแกยังไม่เท่าไหร่แต่สิ่งที่ตามหลังมาจากนั้นสิทำพวกเราอ้าปากค้างเลย เกิดน้ำกระเพื่อมอย่างแรงแบบไม่เคยเห็นมาก่อนปรากฏแผ่นอะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมา มันน่าจะเป็นแผ่นหลังของสัตว์ขนาดใหญ่มากตัวหนึ่งที่ผุดขึ้นมาจากการว่ายน้ำจระเข้ยังดูเล็กไปมันใหญ่กว่าเยอะและมันไม่มีเกล็ดเลยย่นย่นดำดำค่อยๆจมหายไปต่อหน้าเกิดน้ำวนหมุนขนาดใหญ่ในการจมตัวของมัน ฟ้าเริ่มมืดแล้วพวกพี่เล็กนั่งช็อกสติแตกกันไปใหญ่ มันว่ายมาชนปลายเท้าฉันแกหนังมันหยีน่าขยะแขยงมันตัวใหญ่มากเลยมันตัวอะไรแก สาวๆพากันปลอบใจกันไปมาคว้าหยิบเสื้อสวมทับเดินดุ่มๆประคองกันกลับบ้านในทันที ตัวอะไรมีแต่ผมคนเดียวแหละที่รู้ว่ามันคือตัวสัตว์ประหลาดไงดำน้ำหนีอุลตร้าแมนมาเจ๊เจ๊คงอยากจะอธิบายให้พวกผู้ใหญ่เข้าใจ ก็วิญญาณเจ้าแม่ตะเคียนทองวังน้ำวนไง ร่างทรงท่านกรุณาบอกมา และอย่าลืมงวดนี้88ถ้าถูกกันคือท่านมาโปรดพากันมาแก้บนด้วยบรรดาลูกช้าง ถ้าไม่ถูกแปลว่าท่านพิโรธต้องทำพิธีสะเดาะเคราะห์กันครั้งใหญ่ นั่นคือของบรรดาผู้ใหญ่อธิบายส่วนเด็กๆอย่างเราอุลตร้าแมนจะแปลงร่างมาช่วยไหมหนาถ้าสัตว์ประหลาดมันจะขึ้นมาจับเด็กกินฝันร้ายไปหลายคืนเลยผมกลัวมาก เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับตัวอะไรในน้ำขอบพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใดแอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ